สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถ อีโคคาร์ สวยๆ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบ นะครับ เป็นตัวท็อปเลยครับ คันนี้มีปุ่ม Push Start ระบบกุญแจเป็น Keyless Smart Key สัมผัสเปิดปิดประตูนะครับ Nissan March นะครับ อีโคคาร์ ตัวท็อป เครื่อง พันสองร้อย เป็น อีโคคาร์ สวยๆ สภาพสมบูรณ์นะครับ ชุดแต่งครบนะครับ แม็กยางใส่ให้ใหม่ครับ คันนี้แต่งสวยนะครับ ไม่แต่งซิ่งนะครับ ใครสนใจผ่อนสุดชิลเลยครับ สามพันหนึ่งร้อย โดยประมาณผ่อน หก ปี ใครจะผ่อน ห้า ปีก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ประมาณนั้นนะครับ คันนี้สวยครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ สีสวยเคลือบเงามาให้เรียบร้อย ท่อคู่แบบนี้เลยนะครับ งามๆเลยนะครับ ชุดแต่งก็สวย แต่งมาสวยๆนะครับ ไม่เคยแต่งเครื่องนะครับ ใครที่ชอบและสนใจอยากได้ อีโคคาร์ สวยๆนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มีปุ่ม Push Start นะครับ แล้วก็เป็นระบบ Smart Key ใครที่สนใจนะครับ ก็มาชมดูได้ครับ มีเกจติดมาให้สวยๆนะครับ เนี่ยครับ จะประมาณนี้นะครับ สำหรับภายใน คันนี้เป็น Airbag เอ บี เอส นะครับ สวยๆครับ คุ้มๆแน่นอน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย รถสวยสภาพดี คัดเช็คเรียบร้อย ใครที่สนใจกำลังหา อีโคคาร์ นะครับ เน้นใช้งานนะครับ ขับสบายๆเลยครับ ประหยัดมากๆนะครับ เป็นเครื่อง พันสองร้อย ใครที่ชอบถูกใจนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามนะครับ มือเดียวนะครับ คันนี้สีสวยสีเคลือบเงามาให้นะครับ แม็กยางใหม่ สมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร เพียงเท่านั้นนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานแบบใช้ง่ายๆ ดูแลสบายประหยัดมากๆ แล้วก็ทนด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ลองพิจารณานะครับ ผมคัดเช็คฝากให้กับสมาชิกแล้วนะครับ ที่เหลือหน้าที่สมาชิกครับ ตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ ผ่อนชิวๆเลยนะครับ ผ่อนวันละร้อยกว่าบาท อำนวยความสะดวก เดินทางใกล้ไกลฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอดไปไหนก็ได้นะครับ หยิบจับใช้สอยง่ายๆ ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันนะครับ ก็ลองพิจารณานะครับก็คัดและนำเสนอมาเรียบร้อยแล้วครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ นี่ครับสภาพนี้นะครับ ก็ลองพิจารณานะครับ ถูกใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรือโทรและไลน์มาได้ครับ เบอร์กับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ สนใจนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Eco Car เน้นใช้งานประหยัดอำนวยความสะดวกนะครับ ไปได้เลยครับ ท่อคู่สวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ สไตล์สวยๆนะครับ ไม่ซิ่งนะครับ